พูดถึงความพร้อมไปที่ไหนครับทุกคนเลยครับซ้อมมาทั้งหมดกี่เดือนแล้วครับก็สําหรับความพร้อมครับความพร้อมไปนี้ก็เต็มที่ครับก็ตอนนี้ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เหลือแต่เวลาชกอย่างเดียวครับก็ซอ้อมมาประมาณเดือนครึ่งได้ครับรู้ตัวก็ประมาณเกือบสองเดือนครับผมตอนที่เขาประกาศคู่ชกชื่อก้องพอณีสอสมายตอนนั้นรู้สึกยังไงครับ ก็ตัวผมเองรู้สึกดีใจครับรู้สึกดีใจที่ได้ชกหนึ่งเลยคือได้ชกก่อนที่จะไปชกกับเฮกเต้ที่อเมริกาแล้วก็เป็นคู่ชกวันที่28ที่จะถึงนี้เป็นั้งแรกของกองทรณีก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ยินดีที่จะชกะครับคือเหมือนเป็นการเป็นความต้องการของเราด้วยเหมือนกันที่อยากจะชกก่อนไปอเมริกาใช่ครับตัวผมเองสหรับตัวผมเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีครับที่ได้ชกก่อนที่จะไปต่อยกับเฮกเต้ กังวลไหมต่อยกับแฮงกัตตี้145ปอนด์แต่ว่าไฟเนี่ย135้ยปอนด์ก็จริงๆไม่มีความกังวลนะครับเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือน้ำหนักตัวผมเยอะน้ำหนักตัวผมเยอะอ,อ,อย่างชกแฮงกัตตี้ผมชกที่6 0สิ 65, ต่อยนี้ต่อยหกอ็ก็ไม่มีความกังวลครับเพราะว่าผมคิดว่าสองไฟนี้ผมไม่กังวลอะไรเพราะว่าอย่างบางคนคิดว่าผมไปต่อย65มันจะแรงประทะ อะไรไหมอะไรเงี้ยัผมคิดว่าไม่ครับเพราะว่าตัวผมองน้ำหนักเยอะปล่อยๆผมก็เจ็ดบสี่ครับแต่ว่าก็ยังทำร้อยสามสิบห้าได้สบายใช่ครับก็ยังทำได้ครับยังทำได้ตอนนี้น้ำหนักตัวก็ลงมาสิบกโลตอนนี้ก็อยู่ที่หกสิสี่หกสิบห้ายังไม่เกินก็ประมาณนี้เลยครับก็มีวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยแล้วก็มีรูปแบบการซ้อมเป็นตารางมากยิ่งขึ้นเลครับ พูดถึงคูช่ชกกล้องทอรอนีนะครับมีอาวุธไหนนะครับที่บอกว่าพี่มีความกังวละจะเป็นในรูปแบบของผมเลยคือทุกไฟผมจะระวังหมัดเป็นหลักเลยครับเป็นหลักที่ผมชกทุกไฟที่ผมไม่เคยเที่ผมไม่เคยประมาทเลยคือหมัดครับหมัดที่ผมแบบว่าไม่ว่าคู่ต่อสู้วันนั้นจะเป็นใครผมต้องระวังหมัดครับก็จริงครับในในโลกสื่อเน็ตก็คอมเมนต์นะให้ความเห็นถึงคู่ต่อสู้ <S <S ออของเราฮะก็คือกล้องทรอนีก็มองว่า เราเจอกล้องมันีค่อนข้างจะแข็งแต่ในความเห็นเรามันเป็นางนนหรือเปล่าครับอันนี้ไม่ครับผมคิดว่าไม่เพราะว่าตัวผมเองก็รู้จักกับกล้องทรณีในรูปแบบมวยไทย5ยกเพราะว่าตัวน้องเขาเองก็ชกห้ายกมานานครับบางคนคิดว่าอาจจะง่ายครับอาจจะว่าผมชนะง่ายไรง่ายครับแต่อย่าอย่าคิดอย่างนั้นเลยครับถ้าไม่มีถ้าไม่สูสียิงเขาไม่จัดแน่นอนและผมเชื่อว่าน้องเขามีดีที่จะชนะผมแน่นอนแต่ว่า ในการซ้อมของผม,ผมรู้แบกบการซ้อมของผมก็คือการวางแผนการเตรียมตัวให้ดีครับเพื่อที่จะไปสู้กับกองทรณีผมคิดว่า,าไม่ง่ายแน่นอนแล้วตัวผมเองไม่เคยประเมินคู่ต่อสู้ต่ําด้วยแล้วผมคิดว่ากองทรนีต้องมีดีครับตอนเขาให้สัมภาษณ์ <c oughs> เขาบอกว่าไฟเนี้ยก็เน้นหมัดเป็นพิเศษแล้วซุปเปอร์เลียมอะไรเป็นพิเศษในไฟนี้ครับก็อย่างที่ทุกคนเห็นผมโชคครับผมก็อาจจะมีแค่แข้งขวาแข้งเดียวครับ ไม่มีใครมีสองแข่งหรอกครับแต่ว่าไม่ก็แต่ก็เนี่ยครับก็การเตรียมตัวผมก็มีแค่เน้แหละครับแล้วก็ไปแก้เกมกันที่บนเวทีเอาแต่ว่ากติกรรมวยไทยเนี่ยพี่ซุปเปอร์เล็กฟันทาเกียร์ใคร็อบเล่เลยนะใช่ครับแสดงแว่าก็น่าจะมีเหมือนกันในไฟน์นี้ก็เตรียมตัวไปครับไฟน์นี้ก็เตรียมตัวไปครับในรูปแบบนี้แต่ว่ามันก็มีหลากหลายกว่านั้นอีกนะเพราะว่า ผมก็ศึกษาทางด้านของกล้องธรณีมาเยอะพอสมควรครับพูดถึิงเริ่มคุมน้ำหนักหรือยังครับเริ่มเริ่มคุมมาหรือก็ตั้งแต่เริ่มอมครับตั้งแต่เริ่มสมก็ค่อยๆดูแลตัวเองมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ตอนนี้ลงไปสิบสิบกิโลสิบกิโลแล้วก็ร่างกายตอนนี้ก็คือร้อยเปอร์เซ็นตะ์ครับก็เหลือแค่ว่าวันชกเราจะทําน้ําหนักให้มันอยู่ในเกณฑ์ของเราที่เราจะชคให้ได้คือหกสิบเอ็ดอย่างเงี้ยครับก็ตอนนี้ก็ทั้งค่าน้ําทั้งอะไรก็คือปกติ พูดถึงแผนในอนาคตคร,รับสุบเล็กก็อย่างอย่างที่ทราบนะเราเป็นแชมป์คีบ็อกซิ่งในส่วนของตัว 135. ร้อยสามห้าถ้าเกิดอนาคตครับเราข้ามปีชิงกับทางด้านแฮกเกตตี้หนึร้อยสี่ห้าแล้วแผนสมมุติว่าเป็นแชมป์สองรุ่นเนี่ยเราจะสละรุ่นหนึ่งไหมหรือว่าจะครองทั้งสองรุ่นเน่ยตัวผมมอคิดว่าไม่ครับเพราะว่าผมก็ยังทำหนึ่งร้อยสามสิบห้าได้ผมคิดว่าผมยังถ้าถ้าผมได้แชมป์จริงๆในที่ผมชกแฮกเกตตี้นะผมก็ยังยังต้องการที่จะชกร้อยสามสิบห้าอยู่เพราะว่าผมก็ยังเป็นแชมป์หนึ่งร้อยสามสิ ถ้าเกิดเอาแชมป์จากแฮกเกอร์ตี้กียติกรเมืองไทยไม่ได้อีกแผนหนึ่งคือแฮกเกอร์ตี้เขาก็เป็นแชมป์ในสงคลิกป็อกซิ่งด้วยแล้วเรามีแผน,นมีเป้าหมายไหมนะจะข้ามไปชิงคิกบ็อกซิ่งด้วยครับก็อันนี้ก็มีนะแต่ว,ว่าก็แล้วแต่แล้วแต่ว่าเออแล้วแต่ว่าทางด้านบอสจะจัดให้ชกหรือเปล่าก็แล้วแต่ครับแล้วโดยส่วนตัวของเร,เราคิดว่าในการชกกับแฮกเกอร์ตี้ครับผม ในกติกาของมวยไทยกับคีบ็อกซิ่งเนีย่ยคิดว่ากติกาไหนที่เราคิดว่าน่าจะเหมาะแล้วก็น่าจะาชอบม,มากที่สุดกับการต่อยกับเฮกเกตี้ก็ถ้าเฮกเกตี้ผมขอมวยไทยครับผมชอบอมวยไทยเพราะที่เคยต่อยมานี่ก็เคยชนะเหมือนกับว่าเป็นกติกามวยไทยใช่ครับใช่ย้อนกลับไปไฟนั้นที่เราชนะกับทงดนานเฮกเกตี้ ate, ครับเดีย๋ยวช่วยเล่านิดนึงรับในส่วนของตัวไฟที่เจอมาครั้งแรกมันมันมันเป็นเหตุการณ์แบบไหนอย่างไรที่ชนะเข้ามาก็โ่งเตะครับวันวันนั้นแล้วก็พอดีกรรมการเขาจับนี่แหละครับคือหนึ่งเหตุผลที่ ผมชกให้กติ้่นั้นแล้วผมก็รู้สึกไม่โอเคเพราะว่า<ฮ>มันชกที่ประเทศอังกฤษในวันนั้นก็แบบเหมือนมีเสียงโหเสียงโหมากกว่าเสียงยินดีเงี้ยครับพอดีทางด้านของกรรมการก็จับเร็วเกินไปทําให้แบบว่าผู้ชมเขาก็แบบส่วนมากก็บ้านเขาก็โหนี่แหละครับคืนหนึ่งเหตุผลที่ว่าทําไมผมถึงอยากชกเขาเขาแล้วชกแรกนี่ชกแรกที่เราเจอให้กติ้ในครั้งนั้นใช่ตนะัเวเราคิดว่าชกแรกในไทยน่าจะได้ก็ ตัวผมเองคิดว่าตัวผมในในในวันนั้นผมจะชกไปเรื่อยครับแต่ว่าผมมองว่าเรื่องนด้เปลี่ยผมคิดผมคิดว่าผมชนะแน่นอนอะไฟนั้นอะเพราะว่าผมผมก็ซ้อมอยู่ก่อนที่จะไปต่อยเฮกัตี้ไฟนั้นผมก็ชกกับเมืองไทยก่อนเตรียมตัวก็ประมาณสิบวันแล้วผมไปชกต่อที่กับเฮกัตี้แล้วผมตั้งใจที่ว่าผมชกไปเรื่อยแต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกินสองยกผมเอาอยู่ก็คือมั่นใจว่าไม่ได้สองยกนั้นก็ใช่ไม่ได้ถ้าไม่ได้สองนันผมคิดว่าผมเอาอยู่ คิดว่าตอนนั้นกับปัจจุบันไฮเกตตี้เขาพัฒนาขึ้นเยอะไหมครับอตอนนั้นกับตอนนี้พัฒนาขึ้นเยอะมากครับทั้งด้านไฮเกตตี้มีอาวุธที่เร็วมีทุกอย่างครับร่างกายเขาดีแล้วก็เต็มเวทผมคิดว่าตอนนั้นกับตอนนี้ตอนนี้น่ากลัวมากครับแล้วอยู่ในช่วงที่กําลังมั่นใจด้วยแล้วการไปชกที่อเมริกาเนี่ยมีอะไรกังวลไหมครับเรื่องของข้อประกาศอะไรประมาณนี้ก็จริงๆยังวางแผนไว้ก็คือ อาจจะไปเก็บตัวก่อนประมาณเดือนครึ่งที่แคนาดาครับที่แคนาดาแต่ว่ามันห่างกันประมาณสองชั่วโมงอันนี้คือวางแผนไว้ไว้ไว้หมดแล้วครับผมคิดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าผมจะไปปรับตัวเพพอดีมีเพื่อนอยู่นั่นอยู่แล้วเงี้ยครับก็ชวนไปก็เลยตั้งใจว่าจะไปด้วยแล้วก็ตั้งใจเพื่อไฟนี้แล้วก็ตั้งใจเพื่อที่จะชกแฮกตี้ไฟนี้ด้วยครับตามที่คาดการณ์ไหมคิดว่าถ้เกิดเจอไฮกตี้ในไฟต์ต่อไปนะฮะครับคิดว่ามัน บรรจเหมือนเดิมไหมครับก็ตามที่ผมตั้งใจไปเลยนะตั้งใจไว้เพราะว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่นึกว่าผมจะได้ชกกับทางด้านกองทณีในวันที่28นี้ผมก็วางแผนไว้ตั้งแต่นันเนิ่นที่จะชกกับเฮกตตี้ครับผมก็ในตัวความคิดของผมกับความคิดของทางด้านของเทรนเนอร์เองอะไรเองที่ว่าอยู่ด้วยกันมาก็คือ2ยกถ้าผมผ่านไปได้ผมคิดว่าผมเอาอยู่ผมก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าถ้า2ยกผมผ่านไปได้ผมคิดว่าผมเอาอยู่ ในส่วนของกล้องตัวน okay. anyway, yep> ี้ครับก็ถ้าเป็นส่วนของกล้องตัวนี้ก็การเตรียมตัวก็เต็มที่ครับร้อซแล้วก็อยากชนะครับไฟนี้ผมอยากชนะที่บอกว่าอยากชนะในไฟนี้ในส่วนตัวของซูเปอร์เลกเองคิดว่ามันจะจบแบบรบยกนไมฮะหรือาจะจบแบบตั้งใจนะผมก็ตั้งใจที่จะจริงๆผมตั้งใจมากว่า อยากให้เจ็บตัวน้อยที่สุดพยายามยังไงก็แต่ผมผมคิดว่ามันไม่ง่ายครับมันไม่ง่ายเพราะว่าอย่างนักมวยไทยกับมวยไทยเองมูลาชกกันมันต้องระวังกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าไม่ง่ายครับสุดท้ายครับเดี๋ยวให้ซุปเล็กฝากเชิญชวนแฟนๆครับไปร่วมชมร่วมเชียร์ครับสึ่ใหญ่ครับวันรุ่งพอดีหกสิบแปดครับยี่สิบแปดมิถุนายนนี้ครับครับก็อยากเชิญพี่น้องแฟนมวยทุกคนครับเข้ามาชมเข้ามาเชียร์ในวันลุมพินีหกสิบแปดนี้ครับเพราะว่า มีแต่มวยหน้าดูหลายคู่มาครับเป็นศึกใหญ่ของรายการวันลุมพินีครับก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์ที่สนามมากกว่าครับเพราะว่ามันมันตื่นเต้นแล้วก็สนุกเราใจมากกว่าที่ชมหน้าจอทีวีนะครับแต่ว่าถ้าชมทางด้านของบัตรหมดแล้วอะไรหมดแล้วก็ยังติดตามได้ทางช่องเจดเดีครับกดหมายเลขสามสิบห้านะครับผมโอเคครับผมสอคัคดีครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์ Comment บอกแอดทีหน่อยนะครับและอย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่และกิจกรรมดีๆในครั้งหน้าครับรักษากสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ